หัวใจของฉัน เคยถูกฝังกลบไปพร้อมกับเวลาที่ว่างเปล่า
เราจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของกันและกันตลอดไป
ขอบคุณนะคะชีพ ที่คุณมอบลมหายใจให้ฉันอีกครั้ง
แล้วเราชื่ออะไรหรอ
รสสุคนค่ะ
พี่ชื่อชีพนะ
รู้อยู่แล้วค่ะ
ลดเป็นได้สักครึ่งหนึ่งของคุณลั่นทมก็น่าจะดีมากเลยนะคะ
คุณแพ้ควันบุหรี่เนี่ยค่ะ
ถ้าเธอไม่เลิกเธออาจจะตายก็ได้นะ
คุณหมายถึงอะไรคะ
พี่รักรถนะคะพี่รักรถแค่คนเดียว
บอกพี่หน่อยได้ไหมพี่ต้องทำยังไงเธอถึงจะเลิกโกหกพี่ ออกไปจากชีวิตของเราซะในตอนที่เธอยังมีโอกาส
มึงทำกูใช่ไหม กูจะทำมึงบ้าง คำที่คุณพูดเนี่ย ฉันว่า ไม่ใช่คำที่คุณควรมาบอกฉันนะคะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเป็นอีกครึ่งของกันและกัน